ขาจนว่าขาข่อยเช็ดแหม
เจ้าต้องเพิ่มค่าตัวแล้วดิ
กูว่าโอ้กูเรียกตัวนะสู้
ขาข่อยอันนี้แม่จนว่าเช็ดไหมนี่แม่ข่อยยาท่าอยู่นี่
เจ้าไปได้ยูทูบข่อยเป็นวะ
เออกูว่า คันคันสิเฮ็ดอีหลีน่ะคือโตคือเป็นตาเก็บแท้
เออเราบ่ได้เฮ็ดเราบ่
คันสิเฮ็ดเล่นมาเฮ็ดคือแม่มันแท้
บ่มันตกอีหลี
ตกอีหลีเราบ่ได้เฮ็ดเล่นนั่นน่ะตกอีหลี
เอาเจ็บอีหลีนี่ว่ามันบ่เจ็บเล่นนี่นี่
เออเว้าคำเดียว
ขาข่อยเจ็บ
เออวะ
เขาเว้าคำเดียว
วะ
สม
เอา
มันก็มาท่วมจุดจังหวะพอดีบัด
สอง
มันบ่มีอันนั้นมันบ่มีนกคอก
คิดซะเบิ่งว่าเจ็บจนว่าบ่มีคำสิเว้าแม่อื้อจมขามาแมว
มันอันนั้นเขาเขาบ่เอานั่นเขาบ่
เป็นห่วงอยู่เด้อ เป็นห่วงอยู่
มาค่าตัวตื้อมาอีก
นั่น
บ่เป็นห่วงเหล็กคนมันงอไป
หัวยังเรียกเขา มันบ่อีกบ่
เอาเนี่ยเอาไหม
ฮะ
เตะมึงเตะกูกูต้องแปลงสี่กูแปลงสี่มันมาถือก
เดี๋ยวหนึ่งสอง
เดี๋ยวมึงต้องเฮ็ดแปลงสี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
เออ
ว้า
ว้า
มันบอกไปแล้วไอ้ถือกิริสำหรับ
ว้า ป้าเจ้าคือไก่เฮ็ดเมียเจ้าคักแท้
อันนี้คือการหยอกแล้วเราบอกเขาเฮ็ด
คันแม่น
เออ
ในใจเขาไม่อยากเฮ็ดเขาเต้น
คันแม่น
มันเก่งในแต่น้ำกูนี่ล่ะ
ทักคน
คันแม่นผัวน้อยมาเห็นนี่เรียบร้อยเด้เจ้า
เออ เรียบร้อยอย่างเนาะ
แต่มันเก่งในแต่น้ำกูนี่ล่ะเขาที่ประชุมหมู่หมดตัว
เอ้ย
นั่นนั่นนั่นแม่น
อยู่อยู่ประมาณ
นาน
บ่นั่นแม่นบ่นั่น
บ้านเจ้าของบริยักเทีย
แม่นบ่นั่น
นาน
ว่ามึง
ใช่ล่ะ
เลี้ยงๆน่ะ
มึง
เก่งแต่น้ำกูยังสี่ล่ะ
เออ
พี่ไอ้มึงก็ได้โต
โอ้
อืมเสียงก่อน
ขันไปที่ประชุมมันนางให้โตโยอยู่ประมาณมาเข้าบ้านนักเทีย
คันแมวสมมาว่าออกก็เลยสิบ่ได้
เออ
นั่น
โอ้บอกมาบอกมันก็บอกมาใช่ตั้งแต่วันเครือข่ายของมัน
ตี
ลงอันงานน่ะ
เอาซูโมนี่เขามีสุขศาลามีเอ่ออัน
มันเสียเอามาใช้ตั้งแต่อันนี้ยังก็เขาเอิ้นว่าทีมงานนั่นอสมมันน่ะล่ะ
นาลาที่เขาไป
ซุ่มงานอันเต้นแดนอาราบิกนั่นน่ะ
เออผู้ใดปวดหัวเป็นไข้นี่
เขามีสุขศาลา
เออสุขศาลาผู้ใดปวดหัวเป็นไข้นี่
บักภาคนี่เป็นนอนผู้ใหญ่บ้านนี่บ่มีหรอกสุขศาลา
บ่บ่ที่ชี้
มีแต่สุขล่าเสาขาดอาทิตย์บ่มา
เออ โอ้
จันทร์นอน
อีหลีน่ะ
อาทิตย์สอนบ่เคยเอ่ย
เอาแต่ว่าเจ้ามีเมียเป็นหัวอันประธานอสมนี่ดีเด้
มันดีๆอย่างกูมีเมียเป็นอสมทำกูนอนรอวันใจ
เอา เป็นประธานอสมนี่ย้ำเจ้าเจ็บเจ้าป่วยเจ้าเข้าไปเลยสุขศาลาไปหยิบเอายาเลย
โอ้ยอย่ามาบอกเถอะ
ก็วางสั้น
มีแต่กุศลธรรมห้ามันแล้ว
ยาไปยาแต่ยาพารามาเนาะ
เอา
เท่าเท่า
กันตัวดี
ปัญญานี่อย่างยาใจวิ่งยาธาตุน้ำขาวยาอย่างว่าคนไหนเขาเจ้าอย่างแต่เขาบ่ว่าดี
เท่า อย่าเผาโจมเท่า
โอ้
อย่าเผาโจม
หน้าใหญ่ติ
ไปไม่เห็นเจ้าของเท่าหาเม็ดนึงไหม
โอ้ยาแก้ไข
ยาพารานี่โล
เอา
ยาเบาหวานกูหอบหนึ่งมึงไปกินซอยกูเนี่ย
แม่งผมคนมากินเมื่อวานไปกินจะไหนเนาะเฮา
กินซอยกันตัว
ไปกินช่วยกันจะไหนเขามากินเขาไหม
เปีย
เท่า
ไปหาคนกวางนั่น
ไปหาเขามากินเนี่ยปะ
เอ้ย
เอาเดี๋ยวกูอาบน้ำก่อน
ถ้าได้อาบน้ำจากคนเนี่ยนะนี่
น้ำบ่อาบ
บ่อาบจะคนดอก
เบิ่งรูปน้ำอาบไปนี่
มันเบิ่งเบิ่งมานอนทานั้นนอนทาอ้อยพาดินี่
น้ำก็บ่นั่นน่ะมึงใส่ชุดอ้อยผ้าอ้อยนี่น่ะกูจักกูดอกนี่
อ้อยพาอ้อยเน้นนี่
อ้อยใส่อีก
อืม
อ้อยตัวนี้นี่กูดเพิ่น้
เอ ยกะกะว่าเพิ่นย่างลงมาก็สิได้ไว้ซองเบิ่งฮอดใต้สบงของปู่
เออ ทั้งว่านั่นแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้ที่เขาโอนให้มึงเสียสองล้านสามล้าน
แม่นคักๆเอาแบ่งก็วางสั้น
จะมาเว้าถอด กูคบพระกูได้คิวสองครั้ง
<laughs>
เอาคือว่าได้คิวสองกัน
คิวถามว่า
อะไรมันสมัยเก่าหรอกนั่น
กูเขาได้สองล้านสามล้าน
เอ้ โอ้แสดงว่าเพิ่นจ้างให้มึงติ
เออ
โอ้ยเนาะ
โอ้คือแต่เก่าคักเนาะ
ได้ซิวก็ดีตัวภาษามึงไงทุกกี้ถ้วยเดียวมึงบอกภาค
เอา
เอา
เนี่ย
เจ้ากับโคพระอยู่ติ
กี่ตัวเดียวก็เงินตัวซื้อเนาะบ่ได้ขอกินเอาดิ
สี่สิบบาทหนึ่งยังขี้เกียจกูเนื้อย่างโลนึงในไข่
แม่นอยู่
เอา
อืม
โอ้ย
จะสั่นแล้ว ไปไปยาค้าเถียงด้วยกันไปหาของ หุ้ยจากเกียรติจะได้ผัวเมียคนนี้
เนี่ย นี่บัดได้มาบัดได้มาก็บ่เว้นมามาเถียง
เอาเถียงเจ้าก็ยอมโลดลงโลด
ห่วย
น้องพอมาตัดสินซอยนะผู้ขา พอดีอันเท่านี้แล้วอัน
เอาหลวงพ่อจะได้เดี๋ยวไปเพราะว่ามันเนี่ย
เถียงอันก็ผู้ขาสนอครับ
<laughs> ผัวกับเมียเถียงกันจะได้หลวงปู่
เอากับมีพะนะ
โอ้อีหลี
บ่มันหมาน้อยแม่ หมาน้อยหมาน้อยกินนมแม่มันแม่
มาหน่อยอีหลีพี่
เอาที่แม่ไม่คือคือฝันคิวแต่
นับบ่รู้จักตัวนี่ ซื้อเต่าไปเลี้ยงเถอะมันทันได้ตาแตก หัวก็ออกได้นี่
แม่นไปเสียล่ะ
จังว่า
บ่อยู่แล้วไม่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  ยิ้มนี่
ไม่เคยคือ
เมื่อว่ามันเสียงหมาอีดีไหมนี่คือแต่ว่าอีหมาเอ้ย
จะได้จะได้เมียเป็นมา
มาตรงนี้มาตรงนี้ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วนอนทำไมเนี่ย
กูตามันแตกแล้วปะไดอะ
เอ้ยกินข้าวยังไม่หมดเลยนะเนี่ยเนี่ย
อยากได้ไปเลี้ยงอยู่บ้านเถอะวะ
มีตัวถึกสักตัวไหมเนี่ยโอ้ยตัวถึกพอดีเลยตัวนี้เนี่ย
นี่ตัวเถือกบนนี่
เอ้ยหลังมันงามแต่ว่าตัวนี้ไหมครับ
นี่ตัวนี้แห้งงามพี่
เห็นไหม
มีถุงเท้าพร้อม
มาลังอ่านป่ะเนี่ย
มาแม่นไม่เป็นหลังงานนะมาบ้าน
เออมีถุงเท้าความ
นี่ตัวนี้จะงาม
เออมันน่ารักอยู่นะเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวเถิกไรตัวตัวนี้ไหม
เด้อตัวนี้ตัวเมีย อืมนี่กระเถิกเอ้ยงามเหมือนกัน
เออนอนดีจับนี่ไหม เอออีนี่คือกินนมมาท่านมูนี่เนาะ
อืม
เอาตัวเถิกไรตัวแต่ว่า
อยากได้ไปเลี้ยงบ้านเถอะวะ
เออมีแต่ตัวเถิกหลายตัวแล้วปะ เออมีแต่บอกเถิกไอ้ต้อยปะ
ตัวเมียว่าจากตัวนึงเด้อ
เอานอนดีแท้ หมาตัวนี้แต่ว่าตัวนี้อ้วน
ถามหลวงปู่นะวะ
ตัวนี้อ้วนเนี่ยมันกินดี กินดีกินดีกินเก่งกินดีกินดีกินเก่ง
เอ้ยมันตาแตกแล้วหมาแต่มันบ่ทันได้เซานมแม่มันซื่อๆ
ดีมันมาแล้วดีดีดีแม่มา
โอ้ยนะ กินดีกินดีกินเก่งก็เลยตัวอ้วน
ไปบ่าไปอยู่ผู้เลี้ยงบ่
อะไรมาอันมาวัด
อืม
โอ้สองเขาสีล่ำเดียว ก็เรียกผัวขึ้นแม่บ้าน ไม่แมงมาลัดเอาอยู่ปากทาง มาตัวนี้มาตัวนี้ มาตัวนี้
เรามีเห็บมีไห้เนาะมันหัวตะออกใหม่เนาะ
ตัวนี้ไม่อ้วนนะ
เด้อ
อ้วนตูบูอ้วนตีบุยอ้วนตูบูอ้วนตีบุยเนาะหมกเสปี
แข็งแรงกว่าหมู่
มันได้กินนมหลายก็มูบัง
อืม
มันกินนมจริงมันก็เลยอ้วน
มันก็นอนดีแท้ตัวนี้
เออมันจะไล่เดียวสีเดียวมันเลย อ่า อืมหานอนแล้วเหรอ นอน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 มาดูนี่สองตัวสามตัว เออ เท่าไหร่
แก หาเอาของ ไป
อืมเขากางเต็นท์
เขาอยู่นี่บ่พี่อยู่เทียงนี่
เสียงอย่างนี้ผู้ใดผู้เอาของมาวางฮะ
ใส่
หันออกไปพุ่น
เขาอยู่นี่ก็ได้นี่อยู่สังกะสีนี่ไหม ตูบน้อยนี่
เฮ้ยเขาเปิดน้ำมาข้างใน
เอาคนคนนั่งขึ้นที่ไปเปิดอยู่บ่
เปิดเลย
คนคนนั่งเพิ่นบ่ย่างไปเปิดดอก
นี่นั่งอยู่ในนี่ได้ในศาลานี่
เด้
ความรถไฟฟ้าได้เลย
อืม
บ่ได้กางเต็นท์ยาก ของผู้อื่นบ่นั่งก่อนหวะ
เชิญน้าลอยเพิ่นเลยไปอันนั้นซ้ำไปซาลาย
พอจูมนั่นเอาเลย
นี่แม่มองนี่แม่
ฮะ
นี่
เฮ้ยเขาต้องเรียกที่มั่ง
เขาเจ้าสิตั้งไกลมาพี่พุ่นดิเขาเจ้าตั้งเสียงเด้
ฮะ
เขาเจ้าตั้งเสียงไปจังซี่เด้
ตั้งเสียงออก แล้วพวกก็จะอยู่ซื่อนี่
แม่นมันสิเสียงดังโพดบ่ พ่อมันตั้งเสียงบ่เนี่ยพ่อใจเพิ่นตั้งเสียงติ
เสียงก็ตั้งจะหมด
เออนั่นตั้งเสียงอีหลี
มันลงบ่ได้ดูลำโพงอ่ะ ลงบ่ได้เฮาก็บ่ลงแล้ว
เอา
แต่คนมาสลาเอาสักครั้งบ่
<laughs> โอ้เนาะ <laughs> บ่หาแต่แนวใส่บาปแล้วพ่อใหญ่จ่อย เอาพี่น้องครับสำหรับที่นี่ตัวสีขอลงลาไว้ซ้ำนี้นะครับผมคลิปหน้าพอกันไหมนะครับผมในช่อง YouTube โตนพรัตน์เพชรลำเพลินนะครับผมตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีหันพ่ออบตกับแม่อสมเพิ่นเถียงกันพี่น้อง นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอลงลาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมคำบอกคำจาใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยพ่อพ่อแม่เอื้อเฮาสู้สุคนมาณที่นี้ด้วยนะครับผมขอลงลาไว้